ลงก่อนน้องไปไหนอะ
ถ่ายแล้วนะ น้องไปเที่ยวเกาะฉอง
อุ้ย
ไปไกลถึงขนาดนั้น
เออ
เมื่อไหร่กลับ
ตอนเย็นๆแหละ
นึกว่าไป2-3 วัน นี่ก็มันโนเก่ง
ความลำบากเริ่มเกิดขึ้นในการดึง
ต้นไม้มันหญ้าเยอะไง
เอออ่ะ
แล้วทั่งมันใหญ่ด้วย ที่เราคิดว่าแบบเราจะใช้คือทั่งเหมือนแบบ
ถังปูนอะ
ที่จริงทางลูกเล็กๆมันมี
ถังเล็กกว่านี้อะไรเงี้ย
อารมณ์ถังปูนอะแล้วมันไม่
มันมีนะ แต่ว่าน่าจะแบบ
เราน่าจะสางไอ้หญ้าออกเลยนะ
สาวๆหน่อยเถอะถ้าไม่สาวก็นวดต้องไปฝั่งที่ว่าบันไดอยู่อะ
งั้นก็ไปบันได
เออ
ก็มึงแล้วมึงสาวทำไมแต่แรก
กูว่าง่ายกว่าเยอะ เฮ้ย
มึงบ้าเหรอ นี่มะพร้าว ฉาม
คือแบบต้องให้อย่าให้มันเข้าเยอะเลย มันหนัก
อืมต้องแบบสักครึ่งถังอะ ครึ่งถังนี่ก็เยอะไปอะ
โอ้ใบไม้เต็ม
อืมน่าเอ็นดูจิ
ยังดีกว่าไม่มีน้ำแต่ว่า
ครับ
เกือบเต็มแล้วนะมึงจะยกรอดเหรอ
ถ่ายแนวนอนใช่ไหมล่ะ
ขอโทษ